สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ 11.15 ครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย และค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของจำนวนในข้อใดคือ 90,000 ครับ อ่ะโจทย์เขาให้มา 4 โจทย์เขาให้มาช้อยมี 4 ตัวเลือกนะครับ เขาให้หาว่าค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยกับค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันนะครับอ่ะโอเคมาเลย 8 9 5 9 9 อันนี้คือช้อยข้อที่ 1 8 9 9 5 9 ช้อยข้อที่ 2 9 0 0 5 9 อันนี้ช้อยข้อที่ 3 แล้วก็ 9 0 5 9 9 นะครับ โจทย์บอกมาเป็นจำนวนเต็มร้อย ร้อยกับพันนะครับ พัน ร้อยกับพันนะครับ ข้อใด เขาบอกว่าข้อใดนะครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยและค่าประมาณเป็นจำนวนของข้อใดคือ 90,000 แสดงว่า ต้องมี 90,000 ทั้ง 2 ข้อ ของทั้งหลักร้อยและของทั้งหลักพันนั่นเองนะครับอ่ะดูนะครับดูหลักร้อยก่อน ดูหลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยครับต้องไปดูหลักอะไรหลัก10ใช่ไหมครับ ต้องไปดูหลัก10นะครับ ตัวนี้หลัก10เป็นเลข9ปัดขึ้นหรือปัดลงครับ ปัดขึ้นใช่ไหมครับปัดขึ้นกลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น ตัวนี้เป็นเลขอะไรครับปัดขึ้นตัวนี้จากเลข5ก็จะกลายเป็นเลข6เพราะฉะนั้นตัวนี้กลายเป็น 89,600 นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้นะครับเลข5ปัดขึ้นหรือปัดลงครับปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้นนะครับจากเลข9ก็กลายเป็นเลข10นะครับ เลข10ก็ปัดก็ทดไปอีก1นะครับ ตัวนี้ทดมา1 9บวก1ก็เป็น10นะครับตัวนี้ก็ทดมาอีก1ตัวนี้ก็กลายเป็น9นั่นเองครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นอะไรครับ90,000นะครับเห็นไหมครับแสดงว่า ตัวนี้นะครับน้องๆตัดทิ้งไปได้เลยไม่ต้องประมาณแล้ว ใช่ไหมครับช้อยข้อที่1ตัดทิ้งไปได้เลยมันไม่ใช่ 90,000 แล้วนะครับ ต่อไปครับ ดูช้อยข้อที่เท่าไหร่ครับช้อยข้อที่3นะครับ ตัวนี้นะครับหลัก10เลขหลัก10นะครับเลข5ปัดขึ้นหรือปัดลงครับ ปัดขึ้นนั่นเองใช่ไหมครับปัดขึ้นตัวนี้ก็กลายเป็นเลขอะไรครับเลข1นั่นเองนะครับแสดงว่าตัวนี้กลายเป็นเท่าไหร่ครับ 90,100 นั่นเองนะครับ 90,100 แสดงว่าตัดทิ้งไปได้เลยครับตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ นะครับตัดทิ้งไปได้เลยไม่ต้องคำนวณแล้วนะครับ ต่อไปครับดูช้อยข้อที่4ครับ หลัก10นะครับเลข9นะครับปัดขึ้นใช่ไหมครับกลายเป็นจากเลข5กลายเป็นเลข6นั่นเองนะครับแสดงว่าตัวนี้เป็นอะไร 90,600 นั่นเองนะครับ ถูกไหมครับ 90,600 ตัดทิ้งไม่ได้นะครับตัดทิ้งไปได้เลยโอ้โหแค่ประมาณหลักร้อยเราก็รู้แล้วละครับว่าตัวไหนคือคำตอบครับ ข้อนี้นั่นเองคือคำตอบนะครับ อ่ะไปดูหลักพันบ้าง หลักพันนะครับ 89959 89959 นะครับหลักพันให้ไปดูหลักอะไรหลักร้อยนั่นเองนะครับเลข9เป็นหลักร้อย นะครับปัดขึ้นหรือปัดลงครับปัดขึ้นนั่นเองนะครับพอปัดขึ้นปุ๊บจากเลข9ก็กลายเป็นเลขอะไรครับเป็นเลข10นะครับทดมาอีก1นั่นเองนะครับ8ก็ทดอีก1เป็น9แสดงว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่ 90,000 นั่นเองนะครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะหลักร้อยหรือหลักพันนะครับช้อยข้อที่2จะประมาณได้เป็น 90,000 ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นคำตอบครับ ว่า